ยู อาร์ ไหมโอ้ เฮ้ย อันนี้เหรอ ยู อาร์ ศูนย์หนึ่ง ใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่า สวัสดีครับ พบกับรายการรีวิวแบบกากๆกับ Icecyvictory ตามเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มารีวิว ทีวีแมกกาซีน หนังสือการ์ตูนในวัยเด็กของใครหลายๆคนนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยคน ไม่ได้นิยมแล้วนะ ไม่ได้นิยมที่จะอ่านหนังสือกันแล้วใช่ไหม ถ้าเด็กรุ่นใหม่รุ่นหลังๆเนี่ยรุ่นใหม่ๆเนี่ยจะไม่ค่อยรู้จักพวกหนังสือการ์ตูน หนังสือเกม หนังสือพวกแบบ อย่างพวกดาราอย่างเงี้ยเมื่อก่อนมันก็จะมีพวกหนังสือแมกกาซีน พวกแบบเป็นรูปดาราอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม มันก็ยังมีของเด็กด้วยนะครับ ที่เป็นแบบพวกหนังสือการ์ตูนโฆษณาการ์ตูนอะไรอย่างเงี้ย พวกทีวีแมกกาซีนนะ ถ้า ชาวยุค เก้าสิบ ไม่ยุค เก้าสิบ แล้วยุค สองพัน ก็ได้ ปี สองพัน ก็น่าจะรู้จัก เป็นทีวีแมกกาซีนนะครับ หนังสือ ซึ่งหลังๆเนี่ยเขาเริ่มจะกลับมาให้ความสำคัญกับหนังสือตัวนี้มากขึ้นนะครับ ก็ มีทั้งการแถมโปสเตอร์ แถมการ์ด แถมเหรียญ แถมอะไรต่ออะไรเยอะแยะไปหมดเลย เป็นบริษัทของอนิเมท นะครับ อนิเมท ที่ทำการแถมพวกของแถมพวกนี้ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวไปชมกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะ ผมจำไม่ได้แล้วว่าผมซื้อมาเล่มที่เท่าไหร่บ้างไม่รู้ เพราะว่าผมซื้อมาดองไว้เยอะมากเลย เพื่อจะมารีวิวทีเดียวเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันนะครับ มาครับ มาครับ นี่ อย่างแรกเลยครับ เล่มแรก นี้ผมสั่งจากเซเว่นนะครับ สั่งจากเซเว่นนะครับ มา เล่มแรกจะเป็นเล่มที่เท่าไหร่นะ เดี๋ยวผมลองไปดูนะ นี่ย้อนวัยกันหน่อย ย้อนวัย เมื่อก่อนผมชอบมากเลยนะ ทีวีแมกกาซีนที่จัดจำหน่าย เขาจะจำหน่ายตามร้านขายหนังสือ สมัยก่อนมันจะมีร้านผู้ขายหนังสือแบบโดยเฉพาะเลยนะ เป็นตามริมข้างทางเงี้ย เป็นแบบเหมือนคล้ายๆร้านโชห่วยเลยอะ เมื่อก่อนผมเคยไปซื้อแถวราชวัตรแถวสามเสนนะครับ ตอนเด็กๆนะครับ จะให้พ่อกับแม่ซื้อให้นะครับ นี่ครับ ทีวีแมกกาซีน แอนิเมชั่นแมกกาซีนนี่ อนิเมทกรุ๊ป บริษัทจัดทำนะครับ นี่ อ่านภาษาอังกฤษแล้วผิดพลาดอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับ พอดีไม่ได้มีความรู้เรื่องภาษาเท่าไหร่ <laughs> โชว์โง่ไปอีกเอาไม่ใช่ ครับผมนี่ ฉบับนี้แถมฟรีการ์ดพิเศษเมทัลฮีโร่หนึ่งใบ มีสุ่มการ์ดเลเซอร์จำนวน ห้าร้อย ใบนะครับ การ์ดเลเซอร์ก็เป็นการ์ดพวกการ์ด ยู อาร์ นะครับ เอาการ์ดมันอยู่ในไหนอะเราต้องแกะข้างในหรอ หรือว่ายังไง นี่ผมไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวเราลองไปแกะดูก่อนเนาะ เดี๋ยวจะแกะ เออ เราแกะจากด้านบนดีกว่า อืม ไม่ต้องแกะด้านบนละ <laughs> ตอนนี้แตกกระจายละ โอเคครับ อันนี้ก็เป็นเล่มที่สามเจ็ดศูนย์นะครับ เล่มที่สามร้อยเจ็ดสิบโอ้ ตอนนี้คนเขาตามหาทีวีแมกกาซีนเล่มหนึ่งกันเยอะเลยนะ อืม เห็นเขามาโพสตามหากันนะครับ นี่นะครับก็ เมทัลฮีโร่ เราไปดูข้างในนะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง แน่ มาถึง นี่ นี่ เป็นโฆษณาเกี่ยวสมุดสะสมนะครับ สมุดสะสมสติกเกอร์นะครับ อืม โฆษณาตามนี้ ก็ข้างในก็จะมีเป็น โฆษณาขนมนะครับ อืม ประมาณนี้นะ นี่ไง เอาวางไว้ก่อนทึบ เดี๋ยวเราไปดูเนื้อหาข้างในก่อนดีกว่านะครับ ข้างในก็จะเป็น ยังไงบ้างนะครับ อ่า นี่อุลตร้าแมน Star Wars เนี่ย พวกการ์ตูนต่างๆนะครับ อืม อืม ก็จะเป็นจะแบบ เล่มละหกสิบบาทนะครับ ตอนนี้ราคา นี่ครับ ก็ หนึ่งเล่มผ่านไปนะครับ ที วี Magazine Animation Magazine เป็นหนังสือนิตยสารข้อมูลวงการการ์ตูนที่มียอดขายจำหน่ายและขายดีที่สุดนี่ครับว้าวอันดับหนึ่งเลยนะครับ ของ Animate Group นะครับ เรามาลุ้น การ์ดว่าเราจะได้การ์ดหนึ่งในห้าร้อยใบไหมครับ หรือจะเป็นการ์ดธรรมดานะครับ พึบ พึบ มาลุ้นกันครับ พึบ นี่คือ พึบพึบพึบอ่ายัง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  เรามาดูด้านหน้าครับ You are my all เฮ้ย อันนี้เหรอ ยู อาร์ ศูนย์หนึ่ง ใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่าเนี่ยที่การ์ดห้าร้อยใบ นี่ครับ ไม่น่าเชื่อว่าจะได้ ยู อาร์ นะครับ แต่เดี๋ยวผมหาข้อมูลก่อนใช่ ยู อาร์ เออ ยู อาร์ จะมี อาร์ ศูนย์หนึ่ง สีแดงนะครับ แล้วก็จะเป็นเลเซอร์ ยู อาร์ ศูนย์หนึ่ง ห้าร้อยใบเท่านั้นนะครับ เขาสุ่มแจกนะครับ ผมโชคดีขนาดนี้ได้ ยู อาร์ เฉยเลย เป็นเลเซอร์เลยครับ เออ สวยดี ไม่คิดว่าจะได้เนี่ย โอเคครับ ก็เล่มที่สามเจ็ดศูนย์เฮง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 มากเลยครับ เดี๋ยวไปดูงานต่อไปนะครับ ไป นี่วางไว้ก่อน วางไว้แถวนี้ก่อนนะ อืม หนังสือนี่ครับก็มาอีกเล่มนึงนะครับ
ไม่
อันนี้สั่งทาง Shopee ตัวแทนจำหน่ายนะครับ จะมีร้านเป็นตัวแทนจำหน่ายอยู่นะครับ
Shopee Shopee
Shopee Shopee
Shopee Shopee อันนี้อันนี้งานกบกบทีเลยเหรอคะ
งานกับกับฉีน
อามีอะไรอยู่ข้างในอะคะ อ่าเพราะอะไรค่ะ
อ่าเดี๋ยวเรามาดูอันนี้ผมก็ซื้อไม่รู้ว่าเล่มอะไรยังไงนะเนี่ย ว่าเพราะผมซื้อไว้นานมากนะครับ แล้วก็ไม่ได้รีวิวสักที เพิ่งได้แกะนะครับเนี่ย
นี่คืออะไรก็ไม่รู้
อุ้ย นี่ทำไมมาเป็นกล่องงง โอ้โห หลายชั้นเหลือเกินกล่องกระดาษกระดาษโลเซ่แบบ error นะครับ อ่า ยูโร อันนี้เล่มอะไรเอ่ย ผมจำไม่ได้แล้วอ่ะ เดี๋ยวลองมาแกะดูนะครับ แพ็คมาดีเพียงเล่มเดียวนี่ส่งเป็นกล่องเลยนะครับ <laughs> ต่างกับเซเว่น อ๋อ เซเว่นเขาก็ไม่ได้แบบขนส่งอะไรแย่ขนาดนั้นนะ เอาอีกแล้วครับผม ฉบับนี้ อันนี้เป็นฉบับที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดนะครับ รอบนี้การ์ดพิเศษ การ์ดพิเศษ Metal Hero หนึ่งใบนะครับ ลุ้นเลเซอร์การ์ดอีกแล้วครับผม ห้าร้อยใบ เออ ห้าร้อยใบเท่านั้น รอบนี้จะได้อีกหรือเปล่านะครับ เป็นการ์ดเลเซอร์นะครับนี่ครับ ก็ข้างในเป็นโปสเตอร์โฆษณาเหมือนเดิมครับ นี่ อ๋อ ด้านหลังผมลืมมาเปิดให้ดูด้านหลังด้วยนะเนี่ย นี่ ด้านหลังน่าจะเป็นอย่างนี้ครับ ในด้านฮีโร่ ก็เป็นการ เปิดมาก็ซองเหมือนเดิมเลยครับ
เออด้วยนะ เอาด้วย
อืม
ที่ ไอซีตอนนี้ตาที่
อาชีวิตอเลอร์
ตาชื่อเสียนะครับไหม ตาชื่อ
<laughs> โอเคครับ เรามาลุ้นการ์ดดีกว่า เนื้อหานี้เราไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่นะครับ รอบนี้ได้การ์ด ยู อาร์ อีกไหมครับ เรามาแกะดูนะครับ ปึ๊บ เออ แกะแล้ว ฟึบ เอ้ย อ๋อ อันนี้เป็นการ์ด ยู อาร์ ธรรมดานะครับ อ๋อ นี่เป็นการ์ด R ไม่ได้ ยู อาร์ ธรรมดา รอบนี้ได้ R นะครับ แล้วไม่ได้ ยู อาร์ สีแดงเหมือนอันนี้นะครับ เป็นการ์ดเลเซอร์นะครับ แต่นี้เป็นสีน้ำเงินนะครับ อาร์ ศูนย์สอง นี่
แม่สีน้ำเงิน
นี่นี่เห็นนะ อืม โอเค เปิดอย่างต่อเนื่องเลยเล่มต่อไปครับ อย่างต่อเนื่องเลยครับผม มาครับ อันนี้จาก Shopee ร้านเดิมเลยครับ อู้อู้โดนกล้อง ร้านเดิมเลย ตัวแทนจำหน่ายนะครับ อืม ห่อมาดีนะครับ สวยงาม รอบนี้แถมอะไรนะ ผมก็จำไม่ค่อยได้นะครับว่ามันแถมอะไรบ้าง ผมก็สักแต่กดอย่างเดียวเลยครับ อ๋อ รอบนี้ไม่มีกล่องมา รอบนี้ไม่มีกล่องมาเหรอ ฮึบ โอ้ย รอบนี้ทำไมสองเล่มเนาะ เราสั่งไปสองเล่มเหรอ ทีวีแมกกาซีน อืม อันนี้โอ้ยเล่มเก่าแล้ว ร้อยหกสิบหกนะครับ เล่มนี้เหมือนจะไม่ได้แถม อ๋อ แถมเหรียญ อุ้ย ผมสั่งมากี่เล่มเนี่ย ผมสั่งมาสามเล่มเลยเหรอ จริงไหมเนี่ย ทำไมผมสั่งมาเยอะขนาดเนี้ย หึ สั่งมาสามเล่มเลยครับ อ่ะ โอเค งั้นก็ แกะมันทั้งสามเล่มไปเลยแล้วกันนะ โอเคปะ เล่มที่หนึ่งเลยครับ เนี่ย ก็ข้างในก็ อันนี้เป็นพวกเซนไตแล้วนะครับ อืม พวกหุ่นยนต์พวก Power Ranger นะครับเนี่ยแล้วก็โฆษณาแถมเหรียญนี้ผมก็เคยได้แล้วนะ ที่ผมโฆษณาไปนะครับ นี่ Metal Hero โอเค ก็หนังสือเล่มนี้ก็ อ้าว เปิดมาไว้นี่ก่อนเลย เหรียญนะครับ อืม นี่ อันนี้คือก็เป็นเหรียญเงินธรรมดานะครับ Infinity Land นะครับ เป็นเหรียญเงินธรรมดาว่าจะได้แบบอะไรบ้างนะครับ ได้เบอร์อะไรบ้างนะ อ่า ผมลงมาแกะดูนะครับ นี่ครับ อืม เหรียญเงินก็หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ ข้างในมันมีอะไรบ้าง ดูก่อน อืม ก็เป็นการ์ตูนแล้วก็เกมบ้างอะไรบ้างนะครับ กลิ่นไอเก่าๆกลับมาเลยนะครับ ได้เห็นหนังสือ แบบเกี่ยวกับเกม เกี่ยวกับอะไรเงี้ย เมื่อก่อนคนชอบติดตามทางหนังสือเยอะมากๆเลยนะครับ นี่ หนึ่งเล่มแถมหนึ่งเหรียญนะครับ นี่ ก็มีโฆษณาต่างๆเยอะมากมายเลย ไป เดี๋ยวเราดูอีกเล่มหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมขอแกะแค่สองเล่มดีกว่า แล้วเก็บไว้เล่มหนึ่งเนาะ เก็บไว้เล่มหนึ่งแบบว่าอยู่ในซีนอย่างนี้ดีกว่านะครับ ผมขอเก็บเล่มนี้ไว้แล้วกันอ่ะ อืม เหมือนเดิมครับ แกะแค่นี้พอ เล่มเก็บวางไว้ อ่า ตัดตรงไหนว่า เหรียญจะได้เหมือนกันไหมเอ่ย
นะนะนะ ฮะ
ชึบ เหมือนกันไหมเนี่ย อ๋อ ไม่เหมือนกันครับ อ๋อ Infinity Land นะครับ นี่รุ่นบล็อกแตกด้วยหรือเปล่าเนี่ย เหมือนรุ่นบล็อกแตกด้วยนะ รุ่นแรกอ่ะ เอาเห็นสายตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย เพิ่งรู้ตัวเนี่ย <laughs> โทษทีนะครับ นี่ครับ อืม เหรียญสวยนะ อืม ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ได้เป็นเหรียญมานะครับ เหรียญกับการ์ดนะครับ ผมซื้อมาทั้งหมดทั้งหมดห้าเล่ม ผมแกะแค่สี่เล่มนะครับ แล้วก็ได้ห้าร้อยใบที่มีห้าร้อยใบในโลกนะครับ เลเซอร์ ยู อาร์ นะครับ นี่ นี่อุ้ยการ์ดสวยนะครับเนี่ย อืม ก็เป็นทั้งหมดสี่อันนะครับ ของแถมผมว่าในราคาหกสิบบาทเนี่ย ผมว่าโอเคเลยนะ แต่ว่าผมซื้อทีวีแมกกาซีนตั้งแต่ยุคเท่าไหร่ว่า สามสิบมั้ง สามสิบหรือสามห้าไม่รู้ผมจำไม่ได้แล้ว ตั้งแต่สมัยเด็กๆเลยนะครับ นี่ นี่ครับ ทีวีแมกกาซีน วัยรุ่นยุค เก้าสิบ แปดสิบ สองพัน หลายยุคเหลือเกินที่ผ่านมานะครับ โอเคครับ ก็ถ้าเป็นรุ่นหลังๆเนี่ยไม่รู้ว่ารู้จักกันหรือเปล่านะ ทีวีแมกกาซีน น้องไบร์ทรู้จักไหม น้องไบร์ทคะ มานี่ทีคะ ไบร์ท น้องไบร์ทคะ น้องไบร์ท สวัสดีค่ะ แสงแดดเข้าหน้าเลย <laughs> นี่การ์ดสวยไหม เดินหนีอีก โอเคครับ ก็ไว้เจอกัน อี พี หน้านะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดซับ โอ้ยเหงื่อเต็มหน้าเลย กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายนะครั
บ๊ายบายนะคะ
บ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้เขาเป็ดหมดแล้ว
แบบหมดแล้ว นี่สวยไหม สวยไหม <laughs> อันเนี้ย สวยไหม <laughs> บ๊ายบายครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนะ